5 มีนาคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับสำหรับทุเรียนหมอนทองต้นนี้อายุ 2 ปีกว่า เราจะอธิบายถึงวิธีการแต่งกิ่งทุเรียนนั้นสามารถแต่งได้ตั้งแต่อายุ1 ปี 2 ปี 3 ปีเป็นต้นไป ทีนี้ในจินตนาการของการแต่งกิ่งทุเรียนนั้นถ้าหากว่าเราสามารถแต่งกิ่งทุเรียนให้เป็นฉัตรเป็นชั้น เป็นชั้นเป็นชั้นได้จะดี หมายถึงว่าด้านนี้ก็จะเป็นระดับกิ่งอีกชุดหนึ่งแล้วเราก็แต่งไปให้เกิดความโล่งตรงกลาง เสร็จแล้วไปปล่อยให้มีกิ่งอีกหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นขึ้นไปแบบนั้น นั่นคือจินตนาการที่เราอยากจะแต่งให้มันได้ตามนั้น แต่โดยสรีระของต้นทุเรียนแล้วบางครั้งไม่อาจเป็นอย่างที่เราคิด แต่เราสามารถที่จะแต่งให้ทุเรียนมีกิ่งเป็นชั้น ชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้นะครับ ต้นนี้เราจะทดลองแต่งดูนะครับมาดูสำหรับกิ่งที่เราจะแต่งเลยนะครับจากกรณีกิ่งนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยจากข้างล่างเนี่ยข้างล่างนี่คือชั้นหนึ่งที่เราไว้กิ่งแล้ว ต่อมาตรงนี้เราอยากจะเกิดช่องว่างนะครับ เราก็จะมาแต่งเอากิ่งนี้ออกไปนะครับ ให้เกิดช่องว่างนะครับ พยายามให้เกิดช่องว่างมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เนี่ยเราก็จะแต่งออกเป็นลักษณะไปแบบนี้ไปก่อน แล้วค่อยมาทำการขัดเกลาในภายหลังนะครับ อันดับแรกเราก็จะแต่งเป็นลักษณะคร่าวๆแบบนี้ไปก่อนนะครับเนี่ยจะเห็นว่าข้างล่างนี้เริ่มที่จะมีฉัตรแล้วนะครับตรงนี้นะครับเวลาเราแต่งนี่บางครั้งมันก็เอาตามสรีระของต้นเป็นเกณฑ์ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับถามว่าใช้เวลาในการแต่งนั้นนานเท่าไหร่ เราจะใช้วิธีการแต่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่จะเห็นว่าฉัตรนี้นะครับมีกิ่ง จากนี้มานี้ก็จะเป็นฉัตรอีกฉัตรหนึ่ง ทีนี้จุดนี้นะครับเราประสงค์ที่จะเกิดช่องให้เกิดช่องว่าง เราก็พยายามแต่งแล้วก็เล็งดูแล้วก็ค่อยมาแต่งอีกทีหลังไปเรื่อยๆนะครับ การแต่งเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนใจเย็นเห็นไหมครับว่าเริ่มมีฉัตรแล้วนะครับ จุดนี้มาหาจุดนี้ เราประสงค์ที่จะให้ตรงนี้เกิดช่องว่าง เราก็เอาตัวนี้ออกอีกนะครับ มันก็จะเป็นช่องว่างตรงนี้นะครับ เวลานั้นแสงแดดก็จะเข้าได้อย่างทั่วถึงนะครับด้านบนนี้เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เราสามารถมาแต่งได้ในอีก 6-7 เดือนข้างหน้าก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็แต่งพอเป็นคร่าวๆไปก่อนนะครับนี่ครับลักษณะการแต่ง เอาออกให้มันเกิดช่องว่างมากที่สุดไว้ก่อนนะครับสำหรับการแต่งกิ่งเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องทำใจนะครับ ในการที่จะตัดสินใจอย่างกิ่งนี้นะครับ มันเยอะเกินไปเนี่ยเราจะเอาออกภายหลังก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาเลงกันภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าการแต่งกิ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การวางแผนล่วงหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราแต่งเสร็จเนี่ยให้เราเดินลงมาข้างล่างแล้วก็มาเล็งมาดูหลายๆมิตินะครับ ดูแล้วดูอีกให้มันหลายๆมิติค่อยตัดสินใจแต่งใจเย็นๆ เราจะแต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกว่าอายุเขาจะได้ถึง 4 ปี 5 ปีแล้ว ได้กิ่งประธานที่พอเหมาะแล้วก็ว่ากันอีกทีหนึ่งส่วนการตัดยอดนั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ สวัสดีครับ